วู้ฮู้อาฮูยูฮูสวัสดีชาว Seven Knight ทุกคนครับผม ตีหอครับชั้นนี้ เอ้ยมีชั้นนี้วันนี้ <laughs> วันนี้ก็จะมาตีหอกันต่อไปครับก็ชั้นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้วครับ ชั้นนี้ยากไม่ยากยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวศัตรูของเรากันเลยครับ ศัตรูศัตรูในชั้นนี้ครับ มีสี่ตัวครับผม ก็ยังโชคดีที่มันมีสี่ตัวถ้ามัน <laughs> ถ้ามันเยอะกว่านี้คงจะยากกว่านี้ครับ ก็ตัวแรกครับแน่นอนเทโอโอ้ ติ่งสุดที่รักครับผมติ่งเทโอวันนี้ต้องมาสู้กับเทโออีกแล้วครับ ก็เทโอครับอมตะสาม turn ครับ skill ล่างทะลุ buff skill กดเร่ง turn ครับตายเกิด undead อีกครับ โอ้โห ก็โหดป่วนครับเทโอ ต้องระวังนะ ผมว่าต้องระวังแม่งทุกตัว <laughs> ชัดเดียจริงๆ ตัวต่อไปครับหลินครับ ก็การการสิบสองฮิตครับ skill ล่าง เอ๊ะ skill ล่างหรือบนวะ เออ skill หนึ่งแล้วกัน ทะลุ buff อีก skill หนึ่งก็ตีตีตีไปเฉยๆครับนับฮิตเยอะๆไม่เป็นไรครับ เราเอามาตะลงก็ระวังแต่ทะลุ buff ของหลินไปครับ ตัวต่อไปครับนาจานี่ต้องระวังเหมือนกัน skill ห้าเป้าทะลุ buff แล้วก็สุ่มสลับตำแหน่ง ของตัวละครเราครับ ก็จะป่วนๆนิดนึงครับ ตัวสุดท้ายครับเจฟครับก็แน่นอนครับ มีทะลุ buff ครับอีกท่าหนึ่งก็ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ครับระวังแค่ทะลุ buff กับสะท้อนครับอ่ากับเจฟกับนาจาสะท้อนครับต้องฆ่ามันก่อนให้ได้ครับ จะเป็นอะไรที่ ดีมากครับผม ต่อไปก็ไปดูศัตรูของเรากันครับ เอ้ยไม่ใช่ นี่มันศัตรูไปดูตัวละครของเราครับที่เราจะจัดลงไปครับไปครับผม จัดตัวของเราครับผม ตัวหลังเนี่ย ผมจะใช้โนโฮผมบอกเลยโนโฮก็คงไม่ต้องเข้าไปดูตัวให้ดูมั้ง ก็มีท่าที่ skill บนทะลุ buff skill ล่างเนี่ย ทำให้เลือดเหลือหนึ่งสองเป้าครับก็สุ่มครับ แล้วก็การฮิตให้ด้วยสี่ฮิตครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อไม่มีตัวก็ต้องเอาตัวเพื่อนมาครับ ผมก็เว้นไว้ว่างครับ
품격 있는 장 소였 어.
ต่อไปครับอลิเซียครับผมอลิเซียก็แน่นอนเอาไปเพิ่ม cooldown อย่างที่อย่างที่ชั้นที่ผ่านมาครับ อันนี้เล่นทีมเพิ่ม cooldown แล้วก็เน้นโนโฮกับลีครับเลือดเหลือหนึ่งแล้วก็ซ้ำไปครับอลิเซียก็หลักๆก็เอามาเพิ่ม cooldown ครับ
주인님의
น้องผีก็ไม่ต้องบอก
대 로
เพิ่ม cooldown ประตะสาม turn เล่นนอนแค่ดีครับน้องผี หุ่นก็ไม่ต้องบอกเหมือนกัน เหมือนเดิมครับ เพิ่ม cooldown ครับ อย่าลืม gem speed ครับกับหุ่นกับผีนี่สำคัญมากครับนี่ครับ gem speed ครับ แนะนำตัวกันเร็วมากเลยนะวันนี้ <laughs> ตัวสุดท้ายครับลีแน่นอนครับเอา skill ล่างเร่งความ turn เลื่อนเหลือหนึ่งอมตะอีกสาม turn ครับ แล้วก็ skill awake ก็เรียกร่างโคลนออกมาแน่นอน เราก็จะเน้นเลื่อนเหลือหนึ่งเลื่อนเหลือหนึ่งไปครับ สัตว์เลี้ยงแน่นอนเราทีมเพิ่ม cooldown นะเราก็ต้องลด cooldown skill ของเราครับเพิ่มเพื่อเพื่อให้มันวนทันแน่แน่นอนครับสัตว์เลี้ยงก็ต้องเป็นผีครับลด cooldown skill ของเราครับ อันนี้เป็นสามดาวนะลดไป หกเปอร์เซ็นต์ก็ลดได้ทั้งทีมครับ หกเปอร์เซ็นต์ครับก็ลดไปเรื่อยๆครับ อ่าตัวตัวของเราคงเท่านี้ครับ คราวนี้ก็มาดู skill ทีมครับ ชั้นนี้ไม่ได้เน้นทำ damage ไม่ได้ทำอะไรเลย เออผมก็เล่นเน้นเลือดเหลือหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเล่นถึกเลยถึกสัสๆครับถึกสุดๆเล่นตามนี้ครับผมเล่นแบบถึกถึกเลยครับถึกถึกครับถึกถึก ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากอ่ะเออมัน ถ้าไปพูดทุกอันมันคงจะยาวก็เอาว่าตามนี้แล้วกันนะแล้วก็ลองเทียบเทียบเอ่อที่มีแปลไว้ครับก็ลองเทียบกันดูครับ ว่าอันไหนมันทำอะไรได้ครับแต่ว่าผมเล่นแบบเนี้ยอันเนี้ยโคตรถึกครับเล่นแบบโคตรถึกจริงๆครับ ก็ skill ทีมคงเท่านี้เราไปตีหอกันครับผม ลุยครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เปิดมาครับเพิ่ม cooldown ก่อนเลยครับแน่นอนครับ อย่าให้มันได้ทะลุใส่เราครับแหมว่าทะลุตั้งหลายตัวครับทะลุทะลุครับ จิวล่างลีเลยครับเล็งตามเธอเลื่อนเหลือหนึ่งครับอ่าใช้ใส่เจฟแน่นอนครับถึกที่สุดในใน wave แรกครับ อ่ะสามตายโอเคครับอ่ามันก็หมดตัวสะท้อนไปตัวหนึ่งครับ เพิ่ม cooldown ต่อไปครับ แล้วก็เอาโนโฮออกมาครับ เดี๋ยวใช้ skill ล่างโนโฮครับ
공부하세요.
ทำให้เลือดเหลือหนึ่งครับสองเป้าแอบหุ่นซ้ำตายพอดีครับเทโอก็เกิดมาได้ครับแต่ยังไม่ได้เป็น undead นะถ้าเป็นสี่ดาวครับก็เกิดตายเกิดรอบหนึ่งครับ เพิ่ม cooldown ต่อไปครับ ก็ตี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 ไป ซ้ำซ้ำตีตีไป แอบน้องผีซ้ำตาย เพิ่ม cooldown ครับสองตัวนี้มีทะลุ buff ทั้งคู่ครับเพิ่มไว้ก่อนครับเอาชัวร์ครับเดี๋ยวค่อยดึงดึงยื้อยื้อไปครับ skill ล่างรีมาแล้วครับ ใช้ไซนาจ้าถึกครับถึก ก็มันจะได้ไม่สะท้อนเราครับน้องผีซ้ำไปครับ ต้องซ้ำสองทีครับเพราะเลือดเหลือหนึ่งไปทีหนึ่งครับนาจาอ่าเพิ่ม cooldown ต่อไปครับ skill ล่างน้องผี คราวนี้ก็ รอ ซีซีรอรอรอไปครับอัดไปเรื่อยๆครับ รอ skill เอ่อเพิ่ม cooldown ครับของน้องผีแล้วก็อลิเซียมาครับเดี๋ยวค่อยฆ่าเราเข้า wave ที่สองครับ
모두의 빛을
ตีไปเรื่อยๆครับ ตีต่อไปครับ ดีนะเทโอยังไม่ใช่ undead <laughs> โชคดีนะชั้นนี้มันสี่สี่มันมีสี่ตัวมันก็เลยไม่ยากเท่าไหร่ครับเพิ่ม cooldown ก่อนครับหนึ่งเป้าครับเดี๋ยวเจอทะลุ buff ครับตายยกแผงแน่ๆครับถ้าเจอทะลุ buff เข้าไปครับเพราะไม่ได้ลด damage ลดอะไรมันไป อุ้ยอมตะหมดเข้าตัวที่สามแล้วครับเดี๋ยวจะฆ่าก่อนครับอย่างนี้ ต้องรีบครับไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอมตะหมดตัวอมตะเราตายครับต้องยอม ต้องลุ้นแล้วล่ะอย่างเงี้ยอย่าทะลุ buff ขอแค่อย่าทะลุ buff เราจะเล่นต่อได้ครับเพราะเราจะได้ออก skill ทีหลัง ทางนี้มัน เออทางนี้ไม่ได้ทะลุ buff โอเคครับโอเคโอเค โอเคไม่ได้ทะลุ buff ครับตีต่อครับเพิ่ม cooldown ไปครับเล่นเหมือน wave แรก ก็ skill ล่างโนโฮครับทำให้เหลือหนึ่งสองเป้าครับต้องรีบใช้หน่อยเพราะว่าจะได้มันจะได้ cooldown เร็วๆครับเพิ่ม cooldown ปุ๊บผมจะใช้เลย เพื่อให้มัน cooldown ทันครับวนให้ทัน แล้วก็เพิ่ม cooldown ต่อไปครับก็เป็นการซ้ำนะครับ skill วนหุ่น นี่เพราะ gem ลด cooldown นะเนี่ยไม่งั้นมันไม่ <laughs> ไม่วนกันมาเร็วขนาดนี้ครับลิเซียครับเพิ่ม cooldown ต่อไป skill บนครับ ก็ยังคงโดนสะท้อนอยู่ ลังลีเรื่องเตินเรื่องหนึ่งใส่เทโอครับเทโอก็หายเป็นอมตะเดี๋ยวก็ซ้ำเอาครับ
모두의 빛을
ซ้ำไปครับค่าเทโออ่ะลิ้นก็หมดพอดีแน่นอนแหมเมื่อกี้ไม่เห็น buff บนหัวละ เทโอก็เกิดเป็น undead ครับเพิ่ม cooldown ต่อไปครับ skill บนน้องผีครับ เพิ่มให้ทันครับเพิ่มไปเรื่อยๆก่อนครับ
망정이군요.
ต้องรีบใช้อ่ะ skill ล่างโนโฮครับ ไม่งั้นเราจะโดนนาจาสะท้อนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเลือดเราลดเยอะเดี๋ยวตายครับอ่ะซ้ำซ้ำนาจาไปครับ ตาย เหลือเป้าเดียวก็เพิ่ม cooldown ครับ skill ล่างน้องผีครับเพิ่ม cooldown หนึ่งเป้าครับนานๆครับเพิ่มให้นานๆโอ้ยโดนเร่งสอง turn คือโนโฮโนโนโฮ บินไปสวรรค์ ไม่เป็นไรเพิ่มเพิ่ม cooldown ไปก่อน เรายังมีร่างโคลนของลีครับ
나의 백성들에게
ใช้ skill awake อลิเซียก่อนครับอ่า เอาชัวร์ skill ล่างลีเร่งสาม turn ครับก็เร่ง undead ของเทโอหมดไปครับที่เมื่อกี้ใช้ skill awake อลิเซียเพื่อว่าเอาเข้า wave ที่สามแล้วไง ก็เอาชัวร์ครับเผื่อมันทะลุ buff มาครับบางทีมันก็ต้องลุ้นกันครับ ก่อนที่เราจะได้เพิ่ม cooldown ครับ เออทะลุไว้นี่ทะลุ buff ของหลินครับแม่ใช้ skill อลิเซียไว้ครับกันได้สองฮิตพอดีครับก็เลยกันอันนี้มันคิดฮิตเดียวไงก็กันไปครับ ก็เพิ่ม cooldown ครับเล่นเหมือนเดิมครับ โอ้ยน้องผีเราจะตายแล้วเดี๋ยวเจอสะท้อนอย่างเดียว <laughs> เพราะเจอฟันไปสิไม่ใช่เจอสะท้อน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพิ่ม cooldown ต่อไปครับ บึ้มเพิ่มไปครับเพิ่มไปเรื่อยๆเอาลีออกมาได้แล้วครับไม่มี skill จะใช้ครับ ก็เอาออกมาทีหลังต้องเพิ่ม cooldown ก่อนอ่ะมันจะได้วน skill ให้ทันครับออกมาก็ skill ล่างเลยครับเร่งซ้ำ turn เลือดละหนึ่ง ซ้ำตายโอเค เร่งซ้ำ turn เลือดละหนึ่งอีกทีนึงครับใช้ใส่เทโอครับ ก็ต้องใช้ skill ล่างหลีอัดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ
모두의
ซ้ำครับ ซ้ำเทโอให้ตาย skill เพิ่ม cooldown น้องผีมาพอดีครับ
뒤로 내소서.
ก็ใช้ต่อเลยครับ ท่านี้เฉยๆครับไม่มีอะไรครับเราอมตะอยู่แล้วครับของหลินเพิ่ม cooldown ต่อไปครับ กดรอเลยของหุ่นเนี่ยต้องใช้แล้วล่ะ <laughs> แล้วก็เร่ง turn ด้วยครับได้เร่ง turn เทโอด้วยที่เป็น undead ครับโอ้น้องผี น้องผีโดนสะท้อนตายเออไม่เป็นไรมันก็ตายกันไปเยอะละ เพิ่ม cooldown ต่อไปครับ skill ของลีก็มาทันพอดีครับ แน่เนี่ยลีสองตัวสองท่าฆ่าสองตัวสองเป้าโอ้โหสุดยอดครับ skill ล่างลีครับไปเลยเล่นตาม turn เลือดละหนึ่งตายซะเถิดฮิตของหลินก็หมดแล้วอ้าหุ่นต่อยครับซ้ำตายโอเค ผ่านแน่นอนครับ เลือดเลือดหนึ่งนี่ซ้ำอ่าโดนอีกทีหนึ่งต้องซ้ำอีกทีหนึ่งครับ
내 차례.
แน่เรามาตะครับท่าของนาจาก็ไม่มีอะไรครับท่านั้นก็แค่ตีตีตีมาครับติดขี้แน่นอนมั้งถ้าจำไม่ผิด ซ้ำตายจบวิวผ่านอู้หู
품격 있는 전투였어.
แน่ทีมเพิ่ม cooldown ครับเทพครับเทพเทพเทพ ดูสิจะได้อะไร จะได้อะไร อุ้ยได้เกาะเลือดครับแหม โอ้ดีใจครับดีใจนานๆจะได้ของที่ต้องการสักทีครับแหม top def ด้วยครับถึงเลือดจะไม่ top ก็เถอะครับก็ยังใช้ได้ครับเอาไปใส่ตัวนู้นตัวนี้ได้ครับ สรุปนิดหน่อยเหมือนเดิมชั้นนี้ก็ ถ้าถามว่ายากไหมเหรอผมว่าก็ถือว่ายากนะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าสุดๆอะไรอย่างนั้นครับก็ถือว่ายากต้องมีโนโฮถึงจะสบายเพราะว่าศัตรูมันแค่สี่ตัวอย่างน้อยๆก็ใช่ไหม skill โนโฮปุ้งสองเป้าก็ตายไปแล้วสองตัวครับแล้วก็อัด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 ครับซ้ำตายไปครับ skill ล่างลีก็ฆ่าได้อีกตัวหนึ่งก็มันก็เหลือตัวเดียวใช่ไหมเราก็พอเหลือเป้าเดียวแล้วก็เพิ่ม cooldown ครับอย่างที่บอกเพิ่ม cooldown หนึ่งเป้าของน้องผีครับเพิ่มไปแล้วก็รอครับรอแล้วก็อัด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 ไปครับส่วนมากก็อย่างที่เห็นครับมันมันจะเหลือเทโออ่ะใช่ไหมเพราะเทโอเป็น undead ครับแล้วก็เร่ง turn ไปจุ๊บก็ต่อจบครับเทโอก็ตายครับประมาณนี้ น่าจะอย่างนี้ที่สำคัญก็อย่างที่บอกครับทีมเพิ่ม cooldown gem ลด cooldown skill ของของตัวนั้นอ่ะของตัวเราที่ใส่อ่ะสำคัญครับสำหรับทีมนี้ถ้าใครหามาใช้ได้ก็ มันก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นมากครับเพราะ skill เพิ่ม cooldown มันจะวนทันครับ ชั้นนี้คงเท่านี้แหละนะชั้นต่อไปเนี่ยเออ ยากที่หาย ยากมากเออลองตีแล้วครับยากจริงๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงเขียนกันนะว่าผมจะผ่านได้ยังไงครับก็เดี๋ยวไงค่อยดูกันต่อไปเดี๋ยวก็ตีหอกันต่อไปเรื่อยๆแน่นอนครับ ก็สำหรับชั้นนี้คงเท่านี้คลิปนี้คงเท่านี้แหละครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไงก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายทุกๆคนครับผม